อ่ะตอนนี้คณะสงฆ์ของวัดปัญญาล่างมาถึงยัง ศาลาตั้งศพบำเพ็ญกุศลศพแล้วนะครับ
ครับ ซึ่งขณะนี้พระคุณเจ้า ซึ่งก็ได้รับความเมตตานะครับจากพระครูพิพิธกิจจานุการ รองเจ้าคณะอำเภอขลุงเจ้าวาดวัดวันเยาวล่างนะครับ และพระคุณเจ้าทุกรูปนะซึ่งขณะนี้ ก็กำลังเดินทางนะมาถึงยังศาลาที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ นะครับคุณพ่อเติมกิจอักษรนะครับ ครับสำหรับนะฮะวัดวันเยาวล่างนะฮะซึ่ง ในขณะนี้นะการ ปรับปรุงเมรุนะฮะก็เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ศพนี้ก็คงเป็นศพที่เจ็ดหรือไงนะครับที่ ได้ตั้งแต่ปรับปรุงนะฮะเมรุเสร็จ นะครับก็ต้องขอโมทนาบุญนะกับทุกท่านนะที่ได้ร่วมบุญกัน ใน และทอดกฐินสามัคคีนะครับ ของปีที่แล้วจำนวนเงิน นะที่บูรณะศาลาศาลา เมรุหลังนี้ นะครับหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับและต่อไปก็จะมีการปรับปรุงนะครับ ศาลาหน้าหลังนี้นะฮะซึ่ง ในอนาคตนะครับช่างเขาก็จะมาดำเนินการ โดยท่านเจ้าอาวาส พระครูวิพิธกิจจานุการนะก็ได้ดำรินะว่า จะเปลี่ยนหลังคาให้เป็นสีแดงนะฮะเหมือนอาคาร ศาลาทุกๆศาลานะครับ ก็ เรียนเชิญทุกท่านนะได้ร่วมบุญกัน นะครับในการ จัดซื้อกระเบื้องมุงหลังคา นะครับ ครับสำหรับ พิธีวางดอกไม้จันทน์นะครับก็จะให้ ท่านผู้มีเกียรตินะ ขึ้นทางด้านข้างนะลงด้านหน้านะครับ ครับซึ่งขณะนี้ พระคุณเจ้า นะครับได้เดินทางมาถึงยังอาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับลำดับต่อไป นะครับผมขอเรียนเชิญครับนายเจนพัฒน์ วารีเจริญชัย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนนทบุรี จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาผมขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับเรียนเชิญทุกท่าน ได้พนมมือน้อมกายใจ ต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับเจ้าภาพขอขอบคุณนะครับนายเจนพัฒน์ วารีเจริญชัย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนนทบุรีเป็นอย่างสูงครับที่เกียรติทางเจ้าภาพจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาครับลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญพิธีกรศาสนาพิธีครับเรียนเชิญครับ
อ่าพร้อมแล้วบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินา สกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สกาเลนะ สังฆังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งอันประเสริฐเหล่านี้ พร้อมด้วยกายวาจาใจ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิมาจโลกาธิปติสหัมปติตัดอัญชลีติมังปะจา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะ ตัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ กุศล ธัมมา อกุศล ธัมมา นายสัมปโย ตา ธัมมา ขาน นายสัมปโย ตา ธรรมา อตุ ธรรมสุขายเว มาวิปากธรรมธรรม เนววิปากนวิปากธรรมธรรมอนุปาทินุปาทา นุปาทานิชาธรรมาสังกิริ ตาธรรมาเทวทัสสะเทนะนะภาวนาภาวนา ยะปะหาตาปะเหตุกาธรรมาเนวทาน วัฏายปะหาตาปะเหตุกาเอวาจยคามิโน ธาปจยคา มิโน ธาธรรมาเนวเส ธรรมาปรินตา ธรรมนังธรรม มหากตา ธรรมนา ธรรมา อาปมา นา ธรรมนา อามา อติตา ธรรม อนาคตา ธรรมาปัจจุปันนา ธรรมธรรมนา ธรรมา ปัจจุปันนา ธรรมนา ธรรม อาชาตา ธรรม อหิทาธรรม อาชาตปะหิทาธรรม อาชาตา ธรรมนาธาสนิทัสสนะสาปฏิฆาธรรม อนิทัสสนะสาปฏิฆาธรรมระปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย เนสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย โก ภวะอภิวาทนาสิ ริส
ครับ
รา มนา ธรรมา อาปมา นา ธรรมนา อามา อติตา ธรรมะ อนาคตา ธรรมาปัจจุบันนัง ธรรมธรรมนาธรรมาปัจจุบันนัง ธรรมนาธรรม อาชาตา ธรรมะ อหิทาธรรมะ อาชาตปะหิทาธรรมะ อาชาตา ธรรมนาธรรมสนิทัสสนะสาปฏิฆาธรรมะ อนิทัสสนะสาปฏิฆาธรรมะระปัจจโย โย เนสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย โกภวะอภิวาทนาสิ ริส ทาคิทังทะเท วันทานาตังเปตานามัตทายะเห ขินาทิ หราตังหิตายาติธรรมโม จะ ยัง เปตานะปุ ชาจกตา พุทธา นา
ครับสำหรับขอเรียนเชิญคุณทิตนันนะครับอุดมสุข ผู้อำนวยการศูนย์ปภเขตสามปราจีนบุรี นะขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลกับผมขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ระวังลื่นนะครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านได้น้อมพนมมือโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ครับเจ้าภาพนะขอขอบคุณครับคุณทิตะนันอุดมสุข ผู้อำนวยการศูนย์ปภเขตสามปราจีนบุรีเป็นอย่างสูงครับที่เกียรติทางเจ้าภาพทอดผ้าไตรบังสุกุลครับต่อไปเป็นชุดที่สอง จำนวนสองท่านกับผมขอเรียนเชิญทนายปกามาศ วารีเจริญชัยท่านที่สองพันจ่าตรีเมธาพเจริญรองนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวครับกับผมขอเรียนเชิญทั้งสองท่านขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ค่อยๆวางพร้อมกันนะครับ
อนิจจา สังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข
ครับเจ้าภาพครับขอขอบคุณนะครับทนาย ผกามาศวารีเจริญชัย และพันจ่าตรีเมธาพเจริญรองนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวเป็นอย่างสูงครับที่เกียรติทางเจ้าภาพทอดผ้าไตรบังสุกุลครับครับต่อไปเป็นชุดที่สามจำนวนสองท่านนะครับ ขอเรียนเชิญครูพวงเพ็ญ ไทยบำรุงวิวัฒน์ข้าราชการบำนาญ ท่านที่สองครูจิราพรจันทกิจข้าราชการบำนาญครับกับผมขอเรียนเชิญทั้งสองท่านขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เดี๋ยววางพร้อมๆกันนะครับค่อยๆวางพร้อมๆกัน คนละพานนะครับพานสีน้ำเงินนะครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับเจ้าภาพขอขอบคุณทั้ง สองท่านนะครับที่ให้เกียรติเจ้าภาพทอดผ้าไตรบังสุกุลต่อไปเป็นชุดที่สี่ครับจำนวนสองท่านครับผมขอเรียนเชิญสทประมวลพ่วงพีประธานสภาเทศบาลตำบลวันยาวท่านที่สองสทสนธยาพรหมสอนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวันยาวเขตหนึ่งครับกับผมขอเรียนเชิญทั้งสองท่านขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลครับผมขอเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวขออนุญาตวางพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางพร้อมกันนะครับ ขอบคุณครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชฌันติเตสังโอปตโมสุโข
ครับเจ้าภาพขอขอบคุณนะครับทั้งสองท่านที่เกียรตินำเจ้าภาพขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล ครับต่อไปเป็นชุดที่ห้า นะครับกับผม ขอเรียนเชิญนะทนายอนันต์โรจนศิลป์ท่านที่สองกำนันสิทธินีนาถ พงพานิชครับกำนันตำบลแสนตุ้งครับกับผมขอเรียนเชิญทั้งสองท่านขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลกับผมขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชฌันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับเจ้าภาพขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่เกียรติทางเจ้าภาพทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับการทอดผ้าไตรได้บรรลุมาถึงไตรสุดท้าย
ต้องแอบบอก
ซึ่งเป็นของท่านประธาน
ไม่งั้นบางบางที่ไป
ครับก่อนที่ท่านประธานจะทอดผ้าครับทางเจ้าภาพ ได้
ผมโดนว่าประจำทำไมวางไว้
นำเรียนผมให้ นะ อ่านประวัติของคุณพ่อนะครับ
เราก็อยากให้
ครับประวัติคุณพ่อเติมกิจอักษรคุณพ่อเติมกิจอักษรเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นบุตรของนายตุ๋ยกิจอักษรและคุณแม่เต้ากิจอักษร สมรสกับคุณแม่สำเนากิจอักษรมีบุตรธิดารวมสี่คน หนึ่งนายชำนาญกิจอักษร สองนางนงลักษณ์กิจอักษร สามนายลังสรรค์กิจอักษรเสียชีวิตแล้ว สี่นางศิลยภา เจียมโคสิทธิ์ คุณพ่อเติม ท่านป่วยด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนเป็นระยะเวลาสองปีและเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพ่อเติมมีอาการทรุดหนัก และเข้ารับการรักษาอีกครั้ง และในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพ่อเติมได้จากไปอย่างสงบ สิริอายุได้ แปดสิบสอง ปี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับความรู้สึกเศร้าสะเทือนใจต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ของคุณพ่อนับว่าเป็นความสูญเสียของครอบครัวและพวกเราทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง โดยท่านจากไปโดยไม่มีวันกลับตามธรรมชาติของสังขารแต่ชื่อเสียงและบุคลิกอันโดดเด่นยังคงฝังลึกอยู่ในจิตใจของทุกคนที่ได้รู้จักท่านไปอีกชั่วกาลนาน ผลอานิสงส์อันดีงามและกุศลกรรมนานาประการที่ท่านได้สะสมไว้ จะนำวิญญาณของท่านไปสู่สุคติภพและจะมีผลสะท้อนอันดีงามแก่ลูกหลานและญาติโดยทั่วกัน ด้วยจิตน้อมรำลึกของพวกเราทั้งหลาย และบุญกุศลที่บรรดาญาติพี่น้องลูกหลานได้อุทิศบำเพ็ญกุศลส่งไปให้ จงเป็นพลังปัจจัยหนุนส่งให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อจงไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้าอย่าได้โศกาดูลด้วยประการใดเลยครับ ในโอกาสนี้ก็ผมขอเรียนเชิญนายเจนพัฒน์วาลีชัยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานทอดผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงก็ขอขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์พระครูพิพิธกิจจานุการ รองเจ้าคณะอำเภอขลุง เจ้าวาดวัดวันเยาวล่างเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับสำหรับขึ้นวางดอกไม้จันทน์นะครับขึ้นทางด้านข้างทั้งซ้ายขวา ลงด้านหน้านะครับหลังจากที่ท่านประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงเสร็จ นะครับก็เรียนเชิญบรรดาลูก ลูกๆหลานๆหรือญาติพี่น้องได้ยืนด้านหน้ากล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ครับซึ่งขณะนี้ท่านประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิง กระผมขอเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนให้เกียรติท่านประธานและยืนไว้อาลัยครับ
แสงไฟในดวงตาของพ่อดับ พ่อลาลับจากไปไม่คืนหวน เราอยู่หลังนั่งน้ำตาคร่ำครวญ ญาติทั้งมวลโศกาด้วยอาลัย แต่ความดีของพ่อนี้ยังอยู่ เราทุกผู้ยังรำลึกมิห่างหาย จวบสิ้นภพจบแสนแดนใดๆเกิดชาติไหนขอเป็นลูกพ่อแสนดีครับ
เจ้าภาพขอขอบคุณนะครับ ท่าน เจนพัฒน์วี วาลีชัยเจริญครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนนทบุรีเป็นอย่างสูงครับที่เกียรติทางเจ้าภาพเป็นประธานทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ และเจ้าภาพขอขอบคุณนะครับทุกทุกท่าน นะที่ทางเจ้าภาพได้ให้เกียรตินะฮะท่านเป็นตัวแทนในการทอดผ้าไตรบังสุกุล ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ ระวังลื่นนะครับระวังลื่น ครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับสำหรับ ใน ขณะนี้ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ นะฮะซึ่งทางเจ้าภาพนะฮะและลูกหลานนะครับได้มายืนกล่าวขอบคุณอยู่ด้านหน้าเลยนะครับครับเรียนเชิญนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะสิ่งใด ที่ทางเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับก็ดีหรือการทักทาย นะฮะของที่ทางเจ้าภาพอาจจะไม่ทั่วถึงประการใด ในนามเจ้าภาพครับก็ขอใช้เสียงนี้ในการประชาสัมพันธ์ นะฮะกราบประทานอภัย ครับ หากวันนี้มีการเดินทางนะฮะคุณแม่ได้เดินทางกับคุณพ่อนะครับได้เดินทางมาถึงยังสถานีสุดท้ายนะก็คือความตายแล้วก็ตาม หลังจากความตายท่านยังต้องเดินทางไกลไปในสัมปรายภพเบื้องหน้าครับ ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่เดินทางมา ร่วมในงาน บำเพ็ญกุศลศพในจำนวนสี่คืนที่ผ่านมาครับทางเจ้าภาพนะก็ขอขอบคุณนะทุกท่าน นะที่เดินทางมาร่วมเป็นกำลังใจกับทางเจ้าภาพนะในทุกๆคืนนะครับรวมสี่คืน และในวันนี้ นะซึ่งจะทำประชุมเพลิงนะครับก็ ทางเจ้าภาพก็ขอบคุณนะครับที่ได้มาร่วมเป็นกำลังใจกันนะครับ นะวันนี้ บรรยากาศเนาะ นะ ฝนฟ้า นะก็ใกล้จะเทลงมาแล้ว ครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนภูมิศึกษาพิเศษนะครับท่านปริยวิทย์วงศ์จันทร์ ขอบคุณ หน่วยงานเทศบาลตำบลวันยาวครับท่านพันจ่าตรีเมธาพเจริญ รองนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวและสมาชิกสภาครับขอบคุณท่านประธานสภา เทศบาลตำบลวันยาวครับสทประมวลทุ่งที และสมาชิกทั้งสองเขตขอบคุณผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ หรือสวนะครับผู้สูงอายุทุกท่าน นะ ที่มาร่วม นะครับในพิธี ประชุมเพลิงในวันนี้นะครับขอบคุณ คณะครูนะจากโรงเรียนต่างๆนะที่เดินทางมานะร่วม นะในงานประชุมเพลิงนะครับขอบคุณอสม ทุกหมู่บ้าน นะครับ ขอบคุณสตรีอาสา พัฒนาชุมชนนะครับ แล้วก็ หน่วยงาน